Thank you สวัสดีครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับกับเบคอนเจมโคโชนแนลนะครับผมวันนี้เจมก็จะมาสอนเล่นานาคอนะเนื่องจากคลิปสอนเล่นนะี่ยเด็กๆชอบมากเลยก็อยากจะรู้ว่า ตัวไอเทมตัวตัวนี้ยังเล่นได้แมนะัตนคือนาคอสนะนาคอสซึ่งเนฟไอเทมไม่มีดูดเลือดไปเนะี่ยเราควรจะทํายังไงมีเด็กๆถามมานะวันนี้เจมก็จะมาสอนแล้วก็วิธีการเล่นนะผมว่าควรทํายังไงนะแต่ก่อนไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดซับสไคร์แล้วกดกระด,ดิ๊กคุกกี้คุกกี้ให้กับช่องของเจมด้วยนะผมการถ้าเราพร้อมแล้วก็เราก็จะไปดูพลังแฝงรูและไอเทมนะผมว่าเจมเปลี่ยนอะไรไปบ้างหรือเปล่านะไปเลยครับผมมาถ้าพร้อมแล้วเราก็จะมาเข้าทางด้านของไอเทมกันเลยซึ่งไอเทม ของอันเนี้ยก็เปลี่ยนไม่มากนะครับผมเปลี่ยนไม่มากนั่นก็คืออย่างแรกเลยก็ยังขึ้นเป็นโซลิเวอร์อยู่นะเพราะว่าโซลิเวอร์เนี่ยเป็นอ่าไอเทมที่ทําดาเมจได้เยอะแม้ถึงว่ามันจะเอาดูดเลือดออกนะเราก็ต้องแบบว่าอัดนับ,บนะเปลี่ยนอะไรต่างๆไปอันนี้ก็ต้องเป็นโซลิเวอร์นะดีกว่าธนูนะเจนไปลองใช้ธนูมาแล้วซึ่งธนูเนี่ยมนดาเมจมันขาดในการาล้วงแคลี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยดาเมจมันขาดมากรองเท้าก็เป็นรองเท้าเดิมแล้วผมกันเวทนะชิ้นต่อไปเนี่ยอันนี้คือเราจะต้องอ่าอยู่เน อยู่ในเกมนะผมอันนี้อาเจมแนะน,นําว่าอยู่ในเกมนะเจมจอกอันนี้มาก่อนนะอันแรกนะผมไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ในช่องอ่าของเราก็ได้แต่ว่าให้พอเวลาเราได้โซลิเวอร์หรือว่ารองเท้าแล้วเนี่ยให้ติ๊กให้ติ๊กซื้ออะมันจะแบบว่าถ้าต่อไอเทมต่อไปไอะให้ติ๊กซื้อเป็นคาถาดุดเลือดยังคงต้องออกโบเกนสเปียร์เพราะว่าโบเก้นสเปียร์เนี่ยเป็นไอเทมที่เอาไวส้สําหรับฆ่าแคแครีโดยเฉพาะเลยนะเพราะแครีเนี่ย ถ้าโดนโบเก้นสเปียร์ไปเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหรถเกาะเลทเทสถ้าไม่มีโบเก้นสเปียร์เนี่ยยากนะค่อนข้างที่จะยากที่จะแบบว่าสับแคลี่ทีเดียวให้ตายนะผมก็ยังไงก็คงเป็นโบเก้นนะก็ตอบโจทย์สำหรับแผ่นนี้เพราะว่าแผ่นนี้เนี่ยตัวบางค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าแอดป่าหลายตัวเนี่ยโดนเนิร์ฟแล้วแล้วก็โดนเล่นไม่ได้ไปนะชิ้นต่อไปนะปกติคนเขาจะขึ้นโอมิอาร์มนะแต่เราไม่ขึ้นแล้วนะเพราะว่าโอมิอาร์มเนี่ยไม่มีดูดเลือดนาคอรเป็นตัวหนึ่งที่ต้องแบบว่าพึ่งพาการดูดเลือดเยอะเพราะว่่าาาาาากกกรรรรเเเเเข้้ไไฟฟหหือออนนียถจ็บั มาฟาร์มคิปตัวเดียวอะถ้าเราดูดเรื่องเยอะนะฟาร์มคิปตัวเดียวเราลกลับสามารถที่จะไปสู้ต่อได้เลยครับผมได้จะขึ้นเป็นเดอะบีทครับผมเพราะถ้าแปบทำไมถึง ขึ้นเดอบีดก็เพราะว่า,เ,าเลือดมันหายไป้วจากโอมิอามา10เปอร์แล้วก็ทางด้านของโซลิเวอร์อีก6เปอร์หรือเปล่าจะไม่แน่ใจนะรวมเป็น16เปอร์นะที่หายไปเราก็จะออกเดอบีดมาทดแทนนะดูเดอบีดเนี่ยเพิ่มเลือด25เรนะผมงั้นเราก็เอาชิ้นนี้ออกก็จะเป็นอย่างนี้นะผมทุกคนก็จะสงสัยว่าเ hey, ฮ้ยพี่ถ้าอย่างนี้ดาะบีดมันจะพอหรือเปล่าใช่ไหมถ้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัวครับผมเพราะเราจะขึ้นเป็นอันนี้ไวเราจะขึ้นเป็นดาบ200ไวนะครับผมเพื่อ กันดาเมจที่ขาดไปนะแพ่นี้เราจะไม่เล่นนาคอร์คีแล้วผมเพราะนาคอร์คีเนี่ยมันได้แบบแค่ชุดเดียวอ่ะจริงๆมันก็เล่นได้แหละแต่ว่าถ้ามันเจ็บหนักอะมันก็ไม่สามารถที่จะสู้ต่อได้แล้วเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่สามารถแบบว่าดูดเลือด จะเราจะเล่นเป็นตัวที่แบบว่าแปบลบว่าคนตีนอ่ะเป็นตัวสปิดแล้วก็มาไฟได้แบบว่าตลอดเวลานะเราสปิดบนกลับมากลางสปิดกลางแล้วก็ไปล่างอะไรประมาณเนี้ยเราเราเล่นให้เป็นตัวที่สามารถทําเกมได้ไวแล้วเราไม่ต้องกลับบ้านจะดีกว่าเพราะป่าเป็นถ้ากลับบ้านต่อแต่รอบอะทัมมิ่งมันจะเสียอะไรอย่างหนึง่งถ้าเสียเวลาในการแกงด้วยนะชิ้นสุดท้ายอันนี้แล้วแต่นะผมจะออกเป็นเกิดก็ได้นะผมหรือว่าถ้าเราเจออ่าแทงเยอะๆให้ขึ้นเป็นไอดีก็ได้นะผมให้ขึ้นเป็นทางด้านของมูรามาสะก็ได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานะสถานการณ์ในเกมส่วนหลักๆที่เจมใช้ออกก็ออกประมาณนี้ชิ้นสุดท้ายก็แล้วแต่เลยครับผมถ้าเจอตัวตีเยอะก็ออกชิวอัฟเดอร์รอนก็ได้ออกของป้องกันก็ได้นะแต่เจว่าเซตเนี้ยน่าจะเป็นเซตที่ดูดูดีที่สุดนะถ้าใครชอบอย่างไหนก็ออกอย่างนั้นดีกว่าถ้าอย่างงี้ดาเมจมันจะไม่ขาดอยู่แล้วนะครับผมเพราะเปลี่ยนจากชิปกปกติเราเล่นเป็นสายคิกัน ก็เราก็จะมาเล่นเป็นสายสกิลชุดไปนะผมก็คือจะออกดาบ200มาเข้าแบบว่าแดดเข้าไปฟันอันติการันตีอยู่แล้วว่าแคลรี่หรือว่าเมดตัวบางๆเน่ยตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมลูนก็ต้องเปลี่ยนดิถ้าแบบว่าพี่บอกว่าไม่ใช้คิก็เปลี่ยนนะผมแต่เปลี่ยนไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนลูนคิออกไปเยอะเนี่ยเราจะเราจะฟาร์มช้าเพิ่งนาคอสเนี่ยเป็นตัวถ้าถ้าเราแบบว่าไม่มีตีเร็วอะ่ะมันจะฟาร์มช้านิดนึงนะเราก็ใส่ลูนอะแดป แอบดูให้แบบว่าจบให้เราจบดูทันเว็บกลางอะเว็บกลางเว็บแรกเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าเราได้เว็บกลางเว็บแรกอะทํามิ่งมันจะต่อเนื่องแต่ถ้าเราไม่ได้อะเวลาเราจบป่าถ้าเราโดนเว็แไม่แต่ตัวหนึ่งนะเราจะไม่สี่ไม่สี่แน่นอนแล้วเราก็จะทําเกมยากเราห้ามเราเรายัางไงเราต้องได้เว็บกลางเว็บแรกนะเพื่อการันตีสีแล้วทําบิ่งจะไม่เสียนะผม นี่นะผมลูนที่เจมใส่ก็จะเป็นเลดสี่นะครับผมเลดสี่เอาเวกหกแล้วนคอสิบเมตรครับผมอันสุดท้ายก็ยังคงใส่เป็นดูดเลือดนะครับผมเพราะนานาคอสเนี่ยเอ่อมันไม่ต้องใส่วิ่งไวนะเพราะว่าสกิลมันคูดาวไวอยู่แล้วซึ่งแผ่นหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าแผ่นหน้าสกิลนาคอสจะโดนบัฟมาอีกนะให้แบบว่าสกิลได้ไวขึ้นลดคูดาวเอาง่ายคือลดคูดาวก็เลยน่าจะกลับมาเล่นน่าจะดีครับผมซึ่งอันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะว่าอยากได้คีเยอะหรือว่าความ ความเร็วความเร็วโจมตีเยอะอันนี้ที่เจมใส่ความเร็วโจมตีเนื่องจากเอามาฟาร์มเอามาฟาร์มให้ไวขึ้นนะผมเล่นสปีดในการเข้าเวฟแรกตรงกลางนะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะผมจะอาจจะใส่เอาเวฟเยอะกว่านี้ก็ได้ลดคีย์ให้เหลือประมาณ6หรือ5เปอร์เนี่ยกำลังดีทเจมใส่ซึ่งเป็นแบบแบบว่า ขีสิบแล้วก็โจมตีส0เนี่ยเจมว่ามันกําลังบาลน,นะผมส่วนนี้ก็คือรูนนะอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ว่าดอกรอนคอาการะดุดเดสิบเนี่ยการันตีคือ,อยังใช้แน่นอนอก็มาถึงพลังแฝงกันแล้วผมพลังแฝงที่ใช้ก็คือสีแดงนะผมอันแรกจะเป็นสีแดงนะเมื่อเราใช้สกิลเคลื่อนไหวนะผมจะทําให้โจมตีปกติครั้งต่อไปสร้างโบนัสนะผะ สะสมได้3ทีปกตินาคอสมันเปิดด้วย1 2 1หรือว่า1 1 2อยู่แล้วนะมันจะได้3สแต็กเลยนะแล้วลงไปเราก็ปาดอันติแล้วพอแล้วพอมาอันติใช่ไหมเราก็จะได้เรียนตินะเพราะว่าเราจะใส่เรียนตินบผมเดวิลอเวกนะผมก็คือเราจะใช้1 2 1ให้แบบสกิลมันครูดาวเลยนะแต่ต้องถึงตัวแคลลี่ย้ำต้องถึงตัวแคลลี่นะผมแล้วกแว็แล้วเราก็กดอันติเมื่อเรากดอันติสกิล1กับสกิล2เนี่ยจะรีเซ็ตนะผมเรายังคงใช้เป็นอเวกอยู่เพราะว่าแพทนนัะ อย่างที่บอกแผดหน้าสกิลแรกของนาคอนจะโดนบัฟดามเมจเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดคูลดาวน,นะผมส่วนอันสองเนี่ยดีที่สุดไม่ต้องใส่ผมต้านสถานะคืออันนี้คือกากมากแนละ้วเราจะใส่เพิ่มเป็นดามเตออยู่ดีส่วนอันล่างนะผมใส่ได้2เซ็ตนะครับผมหรือว่าประมาณ2เซ็ตแต่ว่าเปลี่ยนนิดหน่อยก็คืออันนี้คือเซ็ตแรกอันนี้คือดามเมจไปเลยทาไมเจมถึงออกดามเมจไปเลยเจะบอกกันว่าเจมใช้เซ็ตนี้ถ้าไมถึงออกอย่างนี้เพราะว่าเจมมีดูดเลือดที่มากพออยู่แล้วมันจำเป็นต้องใช้รีคอ,อ,อเวอร์พัน อันนี้ก็คือเป็นเซตเร่งดามจนะอันนี้คือดาเมจ่น่าจะเยอะสุดอ่ะอันนี้ครับผมอีกเซตหนึ่งก็คือเซตนี้คือการตายนะผมก็คือรีคูวอรี่พัดแล้วการสองเป็นการสลิงเกอร์หรืออีกอันนึงเอาแบบว่าถ้าเราเจอพวกสกิลดักดีดักแบบว่าชุดเดียวก็เจอพวกคีล่าหรือแรดอะไรพวกนี้เราก็เอาเป็นโอไปก็ได้ครับผมซึ่งถ้าเราไม่ตายต้นเกมทําให้เงินแบบว่าไม่ฉี่การการเกมการเล่นเกมเราก็แบบว่าพิวและเราจะแบบว่าตุย๋ยป้อม ว่าโจยโจยได้ลุลัวงนะครับผมลูนพลังแฝงแล้วก็ไอเทมนะผมเดี๋ยวไปดูกันนะในเกมนะผมก็จะเป็นยังไงว่าอันนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่าพี่เจมหลอกหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันเลยนะผมไปไรไรไลแลไรมาแล้วนะผมตอนนี้ก้าเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะผมก็นิก้ามีสิบนะผมดูฮะโบฮะอะไรเนี่ยทำไมผมตกรถล่ะครับซึ่งนาคอสเนี่ยเยมอยากจะบอกเลยว่าเราจะสามารถฟาร์มได้ทั้งสองฝั่งเลยครับเริ่มจากเลนไป บูก่อนก็ได้หรือบูไปเลสก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ไวอยู่แล้วแต่เว็บแรกเนี่ยเราต้องพยายามที่จะเคลียให้ไวหน่อยนิดนึงเพื่อที่าจะรับเว็บกลางนะผมคืออย่างที่เจมบอกไปก็คือเรานาคอสเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเว็บกลางนะผมเพราะนาคอสถ้าตัวมันไม่สี่เนี่ยมาทำอะไรค่อนข้างยากนะซึ่งอันนี้เรามีซิปนะเราก็จะเล่นง่ายอันนี้เราคือจะง่ายเลยแต่ไม่รู้ว่าซิปเกมนี้เขาจะเล่นแบบว่าดันแค่ไหนอันนี้เกมนี้นี่ขึ้นอยู่กับซิปค่อนข้างที่เยอะนะครับผม แล้วตัวเราก็แยกฝ่าเป็นเราตัวเราเป็นตัวสปิทนะผมเรื่องเราเจอปลาไหลนะซึ่งอยากอยากจะบอกเลยเราไม่ต้องสู้กับปลาไหลมากนะผมถ้าเราจะสปิทไปแล้วเจอปลาไหลเนี่ยเราไม่ต้องสู้กับปลาไหลมากนะเราตัดเวฟแล้วก็ให้ปลาไหลแบบรอเคลียร์แล้วแก๊งปวดมาเรื่อยๆก็ได้จริงๆเราสู้ปลาไหลได้แต่เราต้องเชิงแบบแดดไปฟันแล้วก็ยกยกแดดฟันแล้วก็ถอยจังหวะที่แบบว่าจะเข้ามาเคลียร์คลิปยกแดดฟันนะผมแล้วก็ถอยออกมา ให้มันเสียเลือดฟรีนะแลยเป็นการตอดเลือดอีกอย่างตอนนี้คู่เราเป็นคู่ซิปซิปเป็นตัวคู่การที่เก่งมากนะเพราะว่ามันมีสกิลที่สามารถเชื่อมทําให้ศัตรูเนี่ยโดนแรงมากน,นี้ก็ได้เฟิร์สบัตไปที่เรียบร้อยแล้วจริงๆถ้าช็อตนี้เจว่าถ้าสู้ต่อเจมว่าน่าจะไหวนะเนี่ยเอาปลาไหลต่อเนี่ยเจมงัดได้อีกทีหนึ่งเจมก็งงว่าอยู่ดีเพื่อนกลับกันหมดแต่นี้ถ้าดูจากรูปเกมแล้วเพื่อนๆน่าจะไม่มีสกิลนะเราก็ถอยได้เลย เนี่ยถ้าเกมถ้าเกมเราไวปั๊บเราเอามังกรเล็กอันนี้อ่าเราเห็นแล้วว่ามูดอยู่ล่ะนะผมเราเลยเปิดมังกรเล็ดเปิดมังกรเล็กเลยมังกรเล็ดอะไรเจมแล้วก็กลับมารับเวฟเวฟกลางนะซึ่งเราเราอย่ารับเวฟกลางคนเดียวอันนี้คือเรามีทางด้านของฟอนเลนอยู่นะเราก็รับเวฟกลางได้ด้วยเราคือเราแบบาไม่รับคนเดียวอ่ะถ้ารวยก็คือแบบให้เพื่อนคนอื่นรวยด้วยเพราะอันนี้อ่าทางด้านของเพลลงไปทำเวฟทางด้านของเพลลงไปทำเวฟกลางนะ แล้วก็มีซูเปอร์แมนนะอยากหิวคีปคือแมตต์นี้คือซูเปอร์แมนเป็นซับพอร์ตนะแต่หิวคีปกลางจิมก็ไม่รู้ว่าคือ,อยังไงถ้าซูเปอร์แมนโดนถ้าซูเปอร์แมนรับเว็บกลางอย่างนี้บ่อยๆก็ถ้าโดนจมกับฟลอเรนติโน่ก็น่าเจ็บนี่เห็นไหมเราก็มารับเว็บกลางต่อแล้วอันนี้ก็ลงกับไฟฟาร์มเลสนะผมถ้าอย่างเงี้ยเราจะรวยนะผม อันนี้เราก็ลงมารับเวฟปล่างก่อนเพราะว่าเลดเราเพิ่งเกิดจะดูโหหูฟลอเรนติโนซีซีหนึ่ง <ino> ข้างบนอย่างสบายสบายครับผมอันนี้ก็ได้ได้ไดครับแต่ว่าน่าจะฟิกออกสวยอันนี้เราไม่สามารถที่จเ,เวทเขาได้นะเนื่องจากนี่สุมาโหถ้าเราถ้าเราเข้าถ้าเราโดดเข้าบูไปเมื่อกี้ก็คือเราสะดุ้งนะครับผมเราจากน่าจะขนลุกขนลุกแบบลุกเลยอะลุกไปตายครับผม อันนี้เจมว่ากดกับเพื่อนหนึ่งคนนะครับผมซึ่งก็ถ้าคนอื่นเล่นเล่นไม่ดีก็คือเจมไม่ได้กดหนะ้าในนี้เจมเล่นกับเอ่อไวโอครับผมอันนี้ไวโอก็เป็นเป็นคนที่เจมกดด้วยนะซิปเนี้ยก็เป็นอ่อคนเล่นผู้เล่นจากทางบ้านนะครับซิปกางโวิลล่าวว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 วาก,กาวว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 เวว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 ว่าตัวมันน่าเล่นมากนะครับวลางวิลล่า คือมันเป็นตัวที่สกิลชุดนะชุดหนึ่งแรงมากดูดิดคือถ้านาคอร์สเนี่ยไม่ไม่มีดูดเลือดนะจะเล่นค่อนข้างยากนะนี่เจมใส่ดูดเลือดมาเจมก็เลยฟาร์มต่อได้ซึ่งถ้าเรากลับบ้านปะเราจะเสียทัมมิ่งฟาร์มบูเพิ่งเกิดอันนี้พอบูเกิดปั๊บเราสามารถฟาร์มต่อได้เลยเราจะไม่เสียทัมมิ่งเนี่ยสมมติเราเพิ่งวาร์ปกลับบ้านเนี่ยเราเพิ่งเดินออกจากบ้านนะแล้วเราก็จะเพิ่งเข้าเราก็จะเพิ่งเข้าเนี่ยเพิ่งเข้าบูแล้วดูดิกลางชนนี่เราก็เอามังกรเล็ก จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าอ่าผมได้ครับผมนี่เราก็เวทเห็นปะเราไม่ต้องไปเล่นกับปลาไหลครับผมเราแค่ตอดตอดมันให้มันเจ็บไหมปะมันครึ่งหลอดแล้วแล้วมันจะมันก็จะเล่นยากแต่นี่ถ้าฟอร์เรนอยู่ก็น่าจะว่าน่าจะสู้ได้แต่ว่าฟอร์เรนไปตายตรงกลางนะก็ไม่มีแล้วผมอันนี้ก็ทามมิ่งครับฟัมไม่มีอะไรนี่เราก็ได้ดูดเลือดแล้วอันนี้ก็ดักครับผมรอฆ่านะเพราะว่าคลิปการชนนี่มาอีกแล้วซูเปอร์แมนครับผมคนดีคนเดิม เรียบร้อยตกเครื่องโอ้โหคือเมื่อกี้ถ้าซิปยืนอ,อยู่กับเจมคือแล้วพ่นน้ำลายใส่ตอนที่เจมยกก็คือจบเลยใช่ปะเนี่ยเอาเอาเวกมามันดีตรงนี้นผมพอสกิลหนึ่งกับสกิลสองเนะี่ยมันจะรีค่อนข้างไวแล้วเราสามารถจะดูดได้ต่อเลยซึ่งแผทหน้านาคอสน,น่าจะมานะผมอย่างที่บอกว่าผมขึ้นเป็นเอ่อทางดูดเล็กก่อนนะแล้วก็ติ๊กไปที่บุมติก๊กซึ่งเกมนี้ดูแล้วเป็นเกมนำที่จะนำเยอะมากนะเราอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่ค่อยบวกละ เพราะว่าเขาเสียป้มล่างไวนะผมเอามูลาดท,ทิ้งเงาอย่างงี้ก็โดนสิครับเนี่ยข้อเสียของมูลาดคือถ้าทิ้งเงาใกล้นะครับผมก็จะอาจจะโดนเยอะโอ้ถ้าช็อตนี้เจมได้ฆ่าสักตัวหนึ่งนะหรือไม่ได้ฆ่าหรือได้ฆ่าสักสองตัวเลยนะจะฉีกมากกว่านี้อีกตอนี้ฟอร์เรสได้ฆ่าสองตัวเลยก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะตัวเราไม่ต้องอิจฉานะเราไม่ต้องฆ่าก็ได้นะแต่ได้ฆ่าก็ดีเพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่ เดินเกมไวดูดิบาเราเราทันกับทุกเวฟนะผมถ้าเป็นตัวอื่นที่วิ่งมาแบบว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะก็อาจจะเสียเกมนี้ซิปไม่ได้เล่นกับแครี่ด้วยอันนี้เราก็ตีป้อมซุปเข้ามาครับผมอันนี้เราก็คิดอยู่ว่าอันนี้จังหวะเนี้ยจังหวะเมื่อกี้คือสู้ได้นะผมคือกิคือแท้ซิปอมแล้วอ่ะแล้วซุปมันกำลังถอยแล้วอันติใส่แล้วกดหยุดเลยอ่ะเมื่อกี้เราน,าน่าจะได้ซุปฟรีครับผมเมื่อกี้เจมก็งงว่าทำไมเพื่อนไม่บวกต่อ,อจริงๆน่าจะบวกได้ คือเจมก็งงอยู่ว่าจะบวกดีหรือไม่บวกดีเนี่ยพอดีของซิฟก็คือช่วยเพื่อนได้ดีนะแต่จริงเราก็ไม่ตายหรอกเพราะเรายังเหลือสกิลอีกตั้ตงเยอะแล้วดูดีเห็นปะนี่แค่ออกออกแค่อันเล็กนะผมยังดูดเลือดแรงขนาดนี้นะคือเมื่อกี้มูาดเจ็บมูาดเจ็บได้ปะเราเราเจ็บแล้วไงเราเจ็บแล้วเราตีมังกรเล็กตัวเดียวครับผมเลือดเต็มแล้วเราก็กลับเข้าเลสต่อ นี่แหละข,ข้อดีของป่าที่ไม่ต้องกลับบ้านนะอันนี้เรางัดไม่โดนนะผมถ้างัดโดนมีโอกาสมีโอกาสที่จะตายแต่เจมว่ามอ,มองว่ายากอยู่น,นี้เราก็พยายามเล่นกดดันเลนบนนะผมเพื่อที่เอาป้อมน่าจะได้อยู่น่าจะได้แบบง่ายดายครับผมอันนี้คือเจมไม่ได้ดูนะว่าเงินในเกมของเกมนี้มันนัำเท่าไหร่ เดีมมองว่าน่าจะนำอยู่แล้วดูดิเปิดคลองไวมากนะผมเจ็ดนาทีคลองเกิดอนะคลองเกิดเราเปิดเลยคลองตอนเจ็ดนาทีเนี่ยจะเป็นคลองที่เปราะบางที่สุดนะเพราะว่าเวลาคลองยิ่งเกิดนานเท่าไหรน่นะครับผมมันจะยิ่งเก่งมากเท่านั้นเลือดจะเยอะขึ้นตีแรงขึ้นเห็นปะอันนี้เราตีคลองง่ายเลยแต่จริงเกมนี้เจไม่เจไม่เห็นซิฟอมคีแบบว่าเพราะปกติอะอีกฝั่งหนึ่งเขาจะมาเคลียร์ไวอะ เจมไม่ค่อยเห็นซิฟคืออมพออีกฝั่งหนึ่งเขาเข้ามาเคลียร์ใช่ไหมซิฟเราไม่ค่อยแบบว่าอมอมหนีเ่ยอ,อมคิมอมคิฟหนีเนี่ยสึกนี้ใครจะได้ครับผมผมได้นะครับฟอร์เรนฟอร์เรนเล่นช้านะผมถ้าฟอร์เรนเล่นถ้าฟอร์เรนเล่นช็อตที่วิปเพิ่งอันติตอนแรกอะเจมเข้าได้ต่อนะผมเพราะเจมแต่ว่าช้าแล้วไนงะต้องเล่นตั้งแต่ตอนที่ต้องเล่นตั้งแต่ตอนที่มังกรยังไม่ตายอะแต่มึกซ่าจะไมเพื่กลับบ้านแล้วนี่ตายไปครับ แรงมากเลยนะอันนี้ตอนนี้เราก็ได้เดอะบีทแล้วนะเดะบีกับด้าน,นของโบเก้นแล้วนะอันนี้เราก็ดูว่าจะไหวไหมแต่ไม่น่าไหวนะผมอันนี้เราช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้แล้วนะเนื่องจากเราก็เจ็บด้วยเกือบครึ่งหลอดนะอันนี้เราไปลปล่อยมาก่อนฟรีข้างบนนะผมถ้าจริงๆแล้วถ้าเราปล่อยนะถ้าจะไม่ฟรีก็ปล่อยกลางจบว่านะ่าจะดีที่สุดถ้าเราเอาป้อมกลางออกป้อมกลางของเขาออกได้เนะี่ยเราจะทำเราจะทำเกมได้สบายกว่านี้ครับผม และและจริงๆเราไม่ควรบวกล่างเพราะว่าเพื่อนปล่อยมังกรปล่อยมังกรบนแล้วอันนี้เราเหมือนไม่ได้สื่อสารกันโอ้โหนี่เห็นปะเราโดนทางด้านของนา,นายมูลาดแรงมากนะหนาคอร์ดก็ไอ้มูลาดก็โดนนาคอร์ดแรงแล้วดูด,ดิคลิปตัวเดียวตัวเดียว,วนี่ยได้เลือดคืนมาเกือบเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย,ยก็กลับมาครับผมถ้าจริงๆเห็นปะชอ็ชอตช็อตนี้นะผมถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดช็อตนี้ถ้ามูลาดไม่มีดูดเลือดเราต้องกลับบ้านถูกไหมครับแล้วเราจะเสียป้อมบนกับว่าการเป็นว่าเจมฟาร์มคีปแค่2ตัวสามารถไปการนบนแล้วก็ฆ่า,ข,าข้างบนดอีกเห็นปะประโยชน์ของดูดเลือดมันก็มีนะครับแต่ต้องใช้ให้ถูกตัวถ้าเราใช้ถูกตัวเนี่ยสบายเลยครับผมอันนี้เจมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมรอเกิดไม่ต้องไม่ใช่รอเกิดก็คือฟาร์มไปเรื่อยรอตัวหลุดนะผมซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาค่อนข้างจะไม่บวกแล้วอันนี้เจมก็รอดักดูดิคืออีกฝั่งหนึ่งเขาว่าไม่ค่อยบวกแล้วอันนี้ปลไห ร้อยเสร็จไปหนึ่งเมื่อกี้เราต้องงัดปลาไหลเลยนะครับผมไม่งั้นปลาไหลเราจะพุ่งหนีเราก็สปีดเห็นปะเพื่อนเราพอเพื่อนเราไปเล่นล่างเราก็สปีดกลางนะผมอันนี้เวลาเริ่มแรงอันนี้เกมไม่โดอติถ้าโดนติก็จะประมาณเจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะแรงมากนะเห็นปะอันนี้เ,เห็นปะพอเพื่อนไปทำล่างเห็นปะเราก็มาสปีดกลางได้ป้อมกลางแล้วกลับมาเอาบ จริงๆถ้าเราเกมนี้เราไม่ตายข้างล่าง2แล้วก็ถ้าปล่อยมาก่อนเป๊ะนะครับผมเกมจะฉีกกว่านี้และอีกฝั่งเดียวไม่สามารถสู้เราได้เลยนะแต่ตอนนี้อีกฝั่งนึงก็หนักแล้วแหละเขาก็สู้เราไม่่อได้เพื่อนตอนนี้เขาก็แบบสู้เรายากแล้วสู้เราค่อนข้างค่อนข้างที่จะยากแนละ้วพระเนื่องจากผมก็เกิดแล้วก็ไวโอก็เกิดไม่มีใครกล้ากันป้อมนะและอีกอีกอย่างหนึง่งะนาคอสเป็นตัวที่ปิดตีป้อมแรงและเร็วมาก อันนี้คือเราฟีเห็นป่ะเราฟีเมื่อกี้เราอยู่บนนะถ้าสังเกตดีๆคือเมื่อกี้เราอยู่บนแล้วเรากลับมาอยู่อันนี้ดูอันนี้เลือดเก้าสิบเปอร์ดูว่าตัวหนึ่งอ่ะดิเก้าสิบเปอร์กลับมาอ่ะกลับมาเกือบเต็มหลอดนะผมกลับมาประมาณเออเกือบเกือแปดสิบเปอร์นะเห็นป่ะมันง่ายมากเลยนะผมดูดเลือดส่นนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ฟาร์ม กันไปเรื่อยโอ้หช็อตดช็อตดีถ้าเอ่ฟอร์เรนอันติไวกว่านี้หน่อยอันติต้องแต่มันอยู่หน้าป้อมนะเจมว่าน่าจะสบายจริงๆอันนี้เจมเจมจะรอมันขึ้นมาจากสกิลสอง้วงัดพอดีแต่ว่าเขากดกลับเงาแต่จริงถ้าเจมใจใจใจเย็นๆกว่านี้หน่อยนึงปล่อยให้เขากดสกิลกลับและเจมแดดเดดไประงัดอะเจมว่าน่าจะได้เพราะว่าเจมยังเมียติอยู่แต่อย่าหนึ่งเขาหมดสกิลแล้วไม่มีนติ แน่นอนเพราะเขาฟันไม่ถึงซีแต่แม้เขาคงฟันเราแบบว่าแซมโบ้สเปซซบึกึ๊กักแล้วอะและดูไวโอไวโอเปี้ยวปะไม่กลับบ้านเลือดเดือดแค่นั้นนี่เงินเราหมื่นนะเงินอีกฝั่งประมาณเจ็ดพันนะฝั่งทางด้านของเงินเราเงินเรานำเขาอยู่เจ็ดพันแล้วนี่เห็นปะพอเราได้เปรียบอะไรอย่างหนึ่งใช่ไหมเพื่ออะไรจะได้อันนี้ก็อย่างที่เจมบอกไปก็คืออันสุดท้ายเนี่ยเจมอันนี้เจมก็คิดอยู่ว่าเจมควรออกมูลาดีกว่าไหม แต่ว่าไม่ออกนะผมเพราะว่าฝั่งนู้นมีแค่ปลาไหลซึ่งเราไม่ได้จัดเราไม่ได้สนใจแล้วปลาไหลกับทางด้านของซูเปอร์แมนซึ่งเราเราเราเอานาคอสมาเพื่อลวงนะผมไม่ใช่เอามาฝันแทงนะจะออกมูลาก็ต่อเมื่อไเห็นปะมันเป็นบฟิทบนเงี้ยเราจะออกมูลาไปไล่เขาแต่ช็อตนี้คือเซอร์ไพรส์ครับผมเรียบร้อยโอ้หจริงๆไม่น่าตายนะผมช็อตนี้แล้วก็อันนี้เจงก็พลาดเองด้วยแล้วฟอร์เรนตายนะผมเพราะถ้าเมื่อกี้ถ้าฟอร์เรนไม่ตายเขาจะดันเลนบนขึ้นไปสูง และเจมก็จะก็มาปล่อยมังกรน่าจะเล่นล่างนะผมเพราะเพื่อนเล่นล่างหมดแต่นี่เจมกําลังคิดอยู่ว่ามาเคลียร์กลางก่อน,อนแล้วค่อยกลับไปปล่อยมังกรล่างแล้วพอฟอร์เรนให้ฟอร์เรนเกิดมาแล้วดันข้างบนสูงแลวเจมก็เล่นกลางล่างกลางล่างกับเพื่อนเจมก็ตัดคีปกลางแล้วก็ให้เพื่อนสามคนเล่นข้างล่างนะผมกฎของการปล่อยมังกรนะผมเล่นฝั่งที่เพื่อนอยู่แล้วก็ป้อมยังไม่แตก ก็เล่นกาลางล่างกลางล่างนะเมื่อกี้น่าจะได้ป้อมใหญ่สักป้อมหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ฟาร์มต่อไปแต่นี้เงินเจมก็รอเหลือจะซื้อเกิดอันนี้เราเสียเท่ากับเราเราเสียมังกรเท่ากับอันนี้เราเสียมังกรมังกรเล็ก, <c oughs> ดกเด็กบอลเลเอร์ฟรีไป2ตัวนะผมไม่งั้นป้อมขอน่าจะเหลือประมาณป้อมหนึ่งซึ่งมังกรเนี่ยเราการันตีได้เลยว่าถ้าเราปล่อยดาบอลเลเตอร์เราต้องได้แน่ๆนหนึ่งป้อมนะผมป้อมไหนขออีกฟังหนึ่งซึ่งอันนี้ก็บวกกันเละอีกแล้วครับผมตรงนั้นก็ได้ทางด้านของ วิล่าไปนะผมซึ่งอันนี้เจมว่าน่าจะจบและเพราะทางด้านของเขาของเขาเนี่ย,ายการคีบค่อนข้างยากแล้วถ้าการคีบแบบต้องเจ็บแน่ๆเพราะเรามีไวโอเลตนะผมแล้วดูดิโอ้โหแล้วไงครับผมแล้วไงใครๆบบพันสามหกร้อยสี่ร้อยดูดิพันสามหกร้อยสี่ร้อยแล้วไงอะครับผมแล้วผมก็ฟันตรงนี้โบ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 ได้เต็มหลอดครับผมแล้วผมก็ฟันป่ีป้อมทีหนึ่งเนี่ยนะครฟันป้อมพันสาม เาก็ตุ๋ยไปเรื่อยครับผมพึ่งนาคอเป็นตัวอย่างนี้อยู่แล้วครับไม่ต้องสนใจเลยมากก็เล่นไปเรื่อยๆเอา้าเหมือนมีคนอยากเล่นครับผมซิปเหมือนลุดหรือเปล่าอันนี้จะไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาวิ่งเข้าไปลึกมากหรือโดนซุปไถ่จะไม่แน่ใจนี่เห็นปะมันก็คงยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมปาดเดียวครึ่งหลอดหายเลยยกปาดทีเดียวครึ่งหลอดหายอันนี้เราก็เพื่อเล่นบนเราก็ตุ๋ยกลางครับผมสวยพึ่งนาคอเป็นตัวที่ไวอยู่แล้วก็ลอยไปเรื่อยครับผม นาเขาเป็นตัวน่าลำคาญนะแซมเจมเป็นตัวที่น่าลำคาญมากถ้าเจอแบบว่าคนเล่นพิวพิュอันนี้เราใส่คีมาสิบเปอร์นะเราก็ยังมีโอกาสที่แบบว่าเซอร์ไพรส์นะผมจังหวะที่แบบว่าเราเดดไปอ่ะแล้วเราโชคดีอ่ะเราปาดอ่ะเรคคี่อ่ะเกือบตายแล้วเราไม่ต้องแทบไม่ต้องอันติเลยนะอันนี้ตรงกลางเหมือนจะโดนหูสุบไถเข้ามาเลถึงบ้านเลยเพราะอันนี้อันนี้อันนี้อีกฝั่งถึงการเล่นเพราะว่าฝั่งเราตายนะผมอันนี้เราควรไปเอามังกรใหญ่ น่าจะเอามังกรใหญ่ได้ชิวๆวะครับผมนี้มีคนมีคนเคยถามเจมว่ามังกรใหญ่กับดาร์กอันไหนดีกว่ากันเจมมองว่ามังกรใหญ่่ยดีสุดนะผมเพราะมันได้บั๊ได้บัฟบเพิ่มดาเมจแล้วก็มีเคียวเหมือนเคียวอะ่ะเหมือนมีบัฟบเคียวอันหนึ่งที่เราแบบว่าไม่ให้เราตายนะใช่ปะ่ะเราจะเราจะฟันตัวแทงไม่ค่อยเข้านะผมฟันแค่ทีละเก้าร้อยเองเนี่ยถ้าแกสิบกิกไวกว่านี้นะเจว่าชิวเลยแล้วดูเดี๋ยวเจปัดแปดครึ่งหลอด คือหลอดทีเดียวตายแล้วผมเมื่อกี้มุดมูมมลาดเห็นปะแล้วดูดิซิปโดนเนี่ยเมื่อกี้คือเซฟไพร์นะผมคีสองนสี่ 24. อันนี้คือก็ไม่มีอะไรแล้วน่าจะจบแล้วนะผมเห็นปะตัวมันน่ารำคาญนะผมคือจังหวะเมื่อกี้ถ้ามีคนโถมไวหน่อยนะเจมพุ่งไปงัดมูลาดตั้งแต่ตรงนั้นนะคือจบแล้วนะผมแล้วก็มีวีล่ากับเอ่อซิปอยู่ด้วยไงจ้องหน้าจ้องตาจ้องหน้าจ้องตา เรียบร้อยดูดิแรงมากนะแค่ปาดเดียวครึ่งหลอดนจบลงก็นี้ครับผมก็จบลงไปแล้วกับนาคอเน,นะผมซึ่งถ้าใครชอบหรือว่าได้ความรู้ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะผมก็ถ้าใครชอบและอยากทำตัวอะไรอีกก็สามารถเมมบอกกันได้นะผมใต้วิดีโอนี้ครับผมซึ่งเจมอ่านถูกเมมนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่เดี๋ยวเจมก็จะเอามาเล่นนะผมมีคนขอแวนมาเดี๋ยวเจมจัดให้แล้วเจอกันใหม่ครับผม